เน่ๆทุกคนกำลังตามหาร้านเติมเกมที่ถูกปลอดภัยและบริการดีเยี่ยมอยู่ใช่ไหม งั้นต้องที่นี่เลย CookieLand Shop ทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยหายห่วงไร้ refund เติมสนุกไม่สะดุดต้องที่ CookieLand Shop
เอลอีเพื่อนชาวคุกกี้รันโอนเบรกทุกคนนะผมวันนี้นะก็มาพบกับ เบรคเอาท์โจรสลัดน้ำตาลทรายแดงกันนะผมก็เป็นเบรคเอาท์เหรียญที่กลับมาอีกครั้งหนึ่งก็ตอนนี้เนี่ยเกมมันมี2เบรคเอาท์หลักเนาะก็คือเป็นเบรกพิเศษ1กับเบรกพิเศษ2ที่เราจะทำแต้มกันนะผมซึ่งเบรกพิเศษ1เนี่ยเขาก็จะเป็นเบรกทำแต้มแบบที่มันเป็นเบรกทำแต้มปกติกันถูกไหมแต่ว่าเบรก2เนี่ยตอนนี้เขาก็จะวนสลับกันมาเป็นเบรกเหรียญแทนนะผมซึ่งตอนนี้เบรกเหรียญมันก็จะมีทั้งหมด3เบรกเนาะก็ตอนนี้วนกลับมาเป็นตัวของโจรสลัดนะผม ก็คิดว่าต่อไปก็คงจะเอาเบรกบ้านผีสิงกลับมาแหละ เพราะเบรกนี้เป็นเบรกที่กลับมาเรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะหายหน้าหายตาไปนานนะสำหรับเบรกนี้นะผมก็มีการเปลี่ยนกติกาการปรับรูปแบบของกิจกรรมด่านใหม่หมดเลยนะก็จะเหมือนกับตัวของเจ้าเบรกที่มันเป็นเยลลี่วูดนะผมก็คือเป็นเบรกทำแต้มเนี่ยแหละแต่ว่าการกติกาเนี่ยจะเป็นเรื่องของการเพิ่มคะแนนเหรียญเป็นหลักนะผมโอเคก็กติกาในการเล่นทำแต้มรอบนี้ก็จะเป็นเรื่องของการเพิ่มคะแนนเหรียญทุกชนิด 20,000 นะผมก็น่าจะเท่ากับตัวของเยลลี่วูดนะแต่ว่าเบรกโจรสลัดเนี่ยวิ่งกันแค่3ผลัดนะผมแล้วก็ในเรื่องของความพิเศษเนี่ยก็จะมีเรื่องของเหรียญโจรสลัดเนาะซึ่งเหรียญโจรสลัดเนี่ยก็จะให้แต้มเยอะกว่าเหรียญปกตินิดหน่อยนะผมรวมถึงการเพิ่มคะแนนเนี่ยมันเพิ่มทุกอย่างนะรวมถึงตัวของเหรียญโจรสลัดด้วยนะผมโอเคก็สำหรับในการเล่นเบรกเนี้ยหลักๆเลยนะก็คือเลือกตัวทำแต้มอะไรมาก็ได้นะผมเอามาเล่นเนาะซึ่งยิ่งถ้าเป็นตัวที่ได้เปรียบกันเนี่ยก็จะยิ่งค่อนข้างดีเนาะจริงๆมันมีตัวที่สามารถดูดพวกไอเหรียญโจรสลัดได้ด้วยนะก็จะมีตัวของโจรสลัดกับตัวของ ปลาฉลามเชอร์เบตมั้งมีอยู่2ตัวที่ผมคิดออกนะ2ตัวถ้ามีตัวอื่นก็สามารถโน้ตบอกไว้ได้นะผมก็มีหลักๆ2ตัวนี้เนาะแต่ว่า2ตัวนี้มันก็ค่อนข้างตก meta ไปแล้วดังนั้นเราก็เลยจะไม่ได้ใช้เท่าไหร่นะผมแต่จริงๆสามารถหยิบมาใช้ได้นะในกรณีที่ถ้าอยากแบบเล่นสบายอะไรเงี้ยก็ผมลองไปเล่นดูปรากฏว่าถ้าผัดท้ายแบบอยากหาตัวเล่นสบายใช้โจรสลัดหรือใช้เป็นน้องหลามก็ได้นะครับอัน2ตัวนั้นก็เล่นโอเคเหมือนกันแต่ว่าแต้มก็จะน้อยกว่าพวกเซตทำแต้มในตัวแบบ meta ปัจจุบันเนาะก็ผัดแรกผมใช้ไปใช้มัสแคทเนาะจริงต้องบอกเลยว่าขอแค่จังหวะพอดีอะใช้ตัวอะไรก็ได้นะสำหรับเบรกนี้แต้มมันไม่ได้ห่างกันมากขนาดนั้นเพราะว่า1เลยมันวิ่งกันแค่3ผลัดนะผมแล้วก็แต้ม base มันไม่ได้เยอะมากก็เลยสามารถใช้ตัวอะไรก็ได้เนาะขอแค่จังหวะดีก็พอนะผมจริงผัดแรกเนี่ยตัวที่เราจะเอามาเลือกใช้ก็คือเป็นตัวที่จังหวะคล้ายๆกับใช้มัสแคทได้เกือบทุกตัวในเกมเลยนะผมอย่างเช่นตัวของไซบอกก็คิดว่าน่าจะพอแทนได้หรือตัวของทีรามิสุก็คิดว่าจะน่าได้นะครับหรือพวกตัวที่เป็นถ้าเป็นในชิงถ้วยเป็นจังหวะเก็บขวดเลือดใหญ่แบบ3ขวดอะไรเงี้ยก็สามารถใช้ได้หมดเลยใช้เป็นไซริทอโนวาก็ได้นะครับใช้เป็นหงก็ได้หรือจะใช้เป็นโคเบอรี่ก็ได้แต่ว่าบางตัวเนี่ยผมคิดว่าอาจจะต้องใช้พวกแผนที่หรือใช้พวกไข่ชุบในการช่วยบ้างนิดนึงนะครับเพื่อที่จะให้ skill ทันเนาะคือก่อนหน้านี้ผมไปลองโคเบอรี่มาปรากฏว่าเลือดมันเหลือนิดนึงก็คิดว่าอาจจะต้องใช้แผนที่ช่วยนะครับแต่ถ้าเป็นชายมัสแคทเนี่ยจริงๆไม่ต้องใช้แผนที่ก็ได้นะแต่ว่า แผนที่เนี่ยมันจะให้เลือดในระดับที่ไม่จำเป็นต้องโดดยื้อนะผมถ้าในกรณีที่ไม่ใส่แผนที่เนี่ยจำเป็นจะต้องโดดยื้อตอนท้ายนะอันนี้ก็แล้วแต่นะผมถ้าใครไม่อยากโดดยื้อเนี่ยก็ใช้แผนที่แบบที่ผมใช้ก็ได้นะผมแต่ถ้าแบบ ไม่ซีเรียสเรื่องการโดดยื้ออะไรเงี้ยก็สามารถที่จะต้องไม่ใส่แผนที่ก็ได้เนาะก็เอาแผนที่ไปใช้กับผลัดอื่นก็ได้นะผมโอเคก็ใช้ Must Catch ใช้ skill สุดท้ายไปอย่างที่บอกในเบรกเนี้ยหลักๆเราใช้ตัวที่มันสามารถใช้ skill ท้ายทันก็โอเคแล้วนะผมโอเคก็จบปิดไปที่549นะผม โอเคเรามาต่อกันที่ผลัดที่2กันนะผมจะใช้เป็นน้องเนเนาะก็ในผลัดที่2เนี่ยจริงๆใช้ตัวสามารถทดแทนได้หลากหลายมากนะผมขอแค่เป็นตัวที่จังหวะใกล้เคียงกันอะไรเงี้ยเช่นสมอลคานอลี่อาบาเนโรนักสืบก็สามารถใช้แทนตัวของน้องเนได้นะผม ก็ในผลัดนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปว่าตัวทดแทนมันค่อนข้างหลากหลายเนาะในการเล่น Breakout นี้เนาะขอแค่จังหวะใกล้เคียงกันอะไรเงี้ยก็สามารถใช้งานทดแทนกันได้แล้วเนาะคือไม่ค่อยมีตัวล็อกแบบตัว fix อะไรมากเนาะสำหรับในการเล่นเบรกนี้หลักๆเนี่ยตัวที่จะได้เปรียบหน่อยก็จะเป็นตัวที่ตอนใช้ skill สามารถแบบคุมในระหว่างโดดเดินได้อะไรอย่างนี้เนาะพวกสมบัติก็ใช้สมบัติที่แบบช่วยในการเก็บเยลลี่ได้ก็จะค่อนข้างดีเนาะแบบที่ผมใช้อยู่เนี่ยผมใช้หอยกับใช้ตัวของเจ้าไออะไรนะผมจำชื่อไม่ได้ละไอสามสีป๊อกสามสีอ่ะอันนี้แหละนะผมก็ใช้ในการช่วยแบบดูดพวกเยลลี่เหรียญเก็บเยลลี่เหรียญเนาะคือด้วยความที่มันมีเรื่องของโบนัสบวกคะแนนเหรียญ 20,000 ด้วยนะผมก็พยายามเล็งเก็บให้ดีเนาะแต้มจะมาจากจุดนี้ซะส่วนใหญ่นะผมแล้วก็พวกความสามารถ skill คุกกี้เนาะยิ่งถ้าเป็นคุกกี้ใหม่ก็จะยิ่งทำแต้มได้เยอะนะผม โอเคก็ด้วยความที่ในการเล่นเบรกเนี้ยมันไม่ได้มีตัวล็อก fix มากมันก็เลยทำให้จังหวะในการเล่นอะไรเงี้ย ถ้าไม่ใช่เซต top เนี่ยมันก็เลยไม่ได้มีอะไรต้องล็อกมากนะผมคือสามารถเลือกตัวล็อกตัวสลับมาใส่กันได้พวกสมบัติถ้าแบบตัวคุกกี้ตัวไหนที่มันยื้อยากๆหน่อยอะไรเงี้ยก็ใช้พวกสมบัติที่ให้เลือดหรือชุบชีวิตอะไรอย่างนี้ในการช่วยได้นะผมเพราะด้วยความที่วิ่งกันแค่3ผลัดเนี่ยโอกาสที่จะได้ใช้ก็จะแบ่งใช้กันง่ายนิดนึงอย่างถ้าผลัดแรกอะไรเงี้ยเราไม่ใช้ตัวของแผนที่ใช้ไข่ไปอะไรเงี้ยผลัดอื่นเราก็ยังเหลือพวกแผนที่เหลือถั่วชุบอะไรเงี้ยเอาไปใช้กับผลัดอื่นได้นะผมด้วยความที่ผลัดเนี้ยมันวิ่งกันแค่3ผลัดไงมันก็แบ่งใช้กันง่ายเนาะโอเคอย่าลืมเก็บไอตัวของเยลลี่ของขวัญให้ครบเนาะคือพอมันแบ่งกันใช้ง่ายเนี่ยมันก็เลยสามารถที่จะแบบใช้ตัวที่จังหวะอาจจะไม่ได้สวยมากใช้ไข่ชุบช่วยอะไรเงี้ยก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะ หรือถ้าผลัดไหนแบบเลื่อนเหลือนิดนึงอะไรเงี้ยเราก็สามารถใส่แผนที่ช่วยได้อย่างผลัดแรกที่ผมเห็นไปว่าผมก็ใส่แผนที่ช่วยนะซึ่งจริงๆอย่างที่บอกไปว่ามันไม่ต้องใส่ก็ได้แต่ว่าตรงจังหวะท้ายเนี่ยอาจจะต้องโดดยืนนิดนึงนะอันนี้ผมไปทดสอบมาก่อนหน้านี้ละเพราะจริงๆคลิปนี้เอาจริงๆก่อนหน้าที่ผมจะมาลงอัดคลิปเนี่ยคือผม test เซตไว้สักพักแล้วแหละแต่ช่วงที่ผ่านมาก็คือแบบติดโรคขี้เกียจนิดนึงนะผมก็เลยเพิ่งมาได้อัดเอาตอนช่วงนี้ซึ่งก็ไม่รู้ว่าคลิปนี้กว่าจะได้ลงเนี่ยจะตัดรอบทันหรือเปล่าก็อาจจะไม่ทันก็ได้นะผม <laughs> แต่เพื่อนๆน่าจะไม่ค่อยแบบมีปัญหากับเบรกนี้กันมากเท่าไหร่หรอกมั้งเพราะว่าเบรกนี้เอาจริงๆตัวอะไรก็ใช้ได้นะผมคือแล้วก็มันวิ่งกันน้อยด้วยวิ่งกันแค่3ผลัดเองวิ่งถ้าวิ่งจริงๆอะไรเงี้ยมันก็ประมาณแบบ10นาทีก็เสร็จแล้วสำหรับเบรกนี้เนาะอ่ะโอเค ตรงจังหวะท้ายเนี่ยชเนน้องจะสามารถใช้ skill ท้ายได้ทันพอดีเลยนะเนี่ยเห็นไหมผมปล่อยไปเลยนะเมื่อกี้ผมไม่ได้โดดอะไรเลยนะน้องมันใช้ skill ท้ายของมันเองเนาะแต่ถ้าเป็นตัวอื่นก็อาจจะหวาดเสียวน้อยกว่านี้นิดนึงนะโอเค ก็จบที่ประมาณนี้นะผมสำหรับผลัด2เนาะ โอเค เรามาต่อกันที่ผลัดท้ายกันเนาะก็เป็นผลัดที่3เนาะอย่างที่บอกไปว่าเบรกนี้วิ่งกันค่อนข้างน้อยเนาะวิ่งกันแค่3ผลัดเองเนาะอ้อผลัด3ผมใช้เป็นตัวของ Sugar Glass เนาะจริงๆในผลัด3เนี่ยตัวที่สามารถใช้ทดแทนได้ก็มีค่อนข้างหลายตัวนะก็จะใช้เป็นพวกตัวแบบน้องฉลามที่มันเป็นจังหวะในชิงถ้วยเก็บขวดเลือดใหญ่2ขวดก็ได้ แต่ว่าบางตัวเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าจังหวะมันอาจจะไม่ได้เป๊ะมากอาจจะต้องใช้พวกสมบัติชุบชีวิตช่วยนะผมอย่างถ้าหลามเนี่ยผมลองมาปรากฏว่าต้องใช้พวกสมบัติชุบชีวิตช่วยหรือให้เลือดช่วยเนาะแบบพวกแผนที่หรืออะไรพวกนี้เนาะ แต่ว่ามันมีตัวที่จังหวะเป๊ะเหมือนกันก็คือเป็นพวกจังหวะในชิงถ้วยเก็บขวดเลือดใหญ่4ขวดอะไรเงี้ยพวกอกชุนน้องคอฟฟี่แคนดี้หรือกระเทียมดำหรือน้องราสเบอร์รี่สามารถใช้ได้เหมือนกันเนาะแต่ว่าตัวที่ผมมองว่าถ้าดีรองลงมาจากน้อง Sugar Glass ก็มีน้องไทม์อ่ะเล่นโอเคเหมือนกัน แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวของอกชุนนะอกชุนเนี่ยผมมองว่ามันเล่นง่ายนิดนึงตรงที่สัตว์เลี้ยงมันช่วยดูดไอ้พวกเหรียญโจรสลัดในด่านได้เนาะอ่ะความสามารถของสัตว์เลี้ยงมันดูดทุกอย่างในฉากให้หมดเลยนะแต่ถ้าใครไม่ชินด่านก็อาจจะมีสิทธิ์ชนเหมือนกันนะ เพราะว่ามันกินเยลลี่ลายทางให้ก็มันอาจจะเป็นข้อเสียก็คือเราอาจจะมองไม่เห็นลายเยลลี่ในทางเราอาจจะโดดมั่วได้นะผม อาจจะต้องใช้สมาธินิดนึงนะถ้าสมมติเล่นเป็นอกชุนนะผมก็เลยเชียร์เล่นเป็น Sugar Glass สุดเพราะว่าเล่นง่ายสุดแล้วก็ค่อนข้างโอเคเหมือนกันทำแต้มได้โอเคในระดับหนึ่งเลยนะผมก็คือเอาจริงๆในเบรกนี้อย่างที่บอกไปว่าตัวมันค่อนข้างหลากหลายมากเลยนะในการจะหยิบมาใช้เล่นนะผมโอเคก็ bonus time เนี่ยผมลืมพูดไปนะก็คือผมจะไปตรงกลางอย่างเดียวนะผม ก็คือเน้นเป็นมาตรฐานนะก็คือไปตรงกลางอย่างเดียว ตรงจังหวะท้ายเนี่ยถ้าสมมุติว่าไม่ได้ใส่พวกเพิ่มเครื่องยนต์แบบเพิ่มระยะทาง speed อะไรเงี้ยอย่างเครื่องยนต์รองเท้าอะไรเงี้ยก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าตรงจังหวะท้ายเนี่ยหลังจากหล่น bonus time เราจะได้ลูกไฟพอดีนะผมอันนี้มันเป็นทุกรอบเลยนะถ้าไปตรงกลางนะผมอันนี้บอกไปก่อนถ้าไปตรงกลางนะผมโอเคแต่จริงๆไม่ต้องซีเรียสก็ได้นะเรื่องเอาลูกไฟลงจากโบนัสอะเพราะว่ามันก็ต่างกันแค่ระยะทางเล็กน้อยนะผมอันนี้มันไม่ค่อยมีผลมากเนาะในกรณีที่เราเล่น easy build แบบนี้นะผมคือเล่นตามใจได้เลยเนาะโอเคก็สำหรับผลัด Sugar Glass เนี่ยสมบัติที่ผมเอามาใช้ช่วยเนี่ยจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะผมเพราะว่าสมบัติที่มันช่วยเพิ่มคะแนนก็จะมีแค่หลักๆก็จะเป็นตัวของ photocard กับตัวของลูกแก้วเนาะส่วนผีเสื้อมันเป็นสมบัติประจำตัวเนาะก็จริงลูกแก้วมันก็เป็นสมบัติประจำตัว Sugar Glass แหละแต่ว่ามันก็ค่อนข้างเหมาะเอามาเล่นด่านนี้นะเพราะว่ามันช่วยทำให้ดูดพวกเยลลี่เหรียญโจรสลัดเข้าตัวได้เล็กน้อยเนาะเพราะว่าตอนที่ลูกแก้วมันเสกเยลลี่ให้มันเป็นแสงสีม่วงอ่ะมันสามารถดูดเข้าตัวได้แบบนี้เนาะก็จะช่วยเก็บเยลลี่ได้นิดหน่อยนะผมนิดหน่อยนิดหน่อยเนาะโอเคตรงจังหวะท้ายก็ปล่อยตายไปไม่เป็นไรนะผมคือในจังหวะเซตเนี้ยของ Sugar Glass เนี่ยค่อนข้างเล่นสบายนะเพราะว่าเลือดมันเหลือแบบปล่อยสบายได้เลยเนาะไม่จำเป็นจะต้องยื้อไม่จำเป็นจะต้องอะไรเนาะ skill แบบ ปล่อยมันเลื่อนเหลือๆได้เลยเนาะเน้นบินให้ได้ระยะทางเพิ่มเยอะๆเนาะคือด้วยความที่เราไม่ได้เน้นจังหวะเป๊ะๆสวยๆอะไรนะผมแล้วก็เราเน้นระยะทางแบบเยอะๆซะมากกว่านะสำหรับเซตนี้เนาะที่ผมเอามาใช้เนาะจังหวะก็อาจจะดูแปลกนิดนึงนะ มันไม่ได้บินจังหวะท้ายเป๊ะเหมือนเซตอื่นๆนะผมโอเคก็ตัวของด่านเนี้ยด้วยความที่มันมีเหรียญเยอะถูกไหมพวกสมบัติที่เปลี่ยนเหรียญให้เป็นคะแนนได้แบบ photocard หรือชิปอะไรเงี้ยก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะหรือเป็นพวกสมบัติเสกเหรียญโดยตรงอย่างผู้เหรียญอะไรเงี้ยก็ใช้ได้เหมือนกันเพราะว่ามันมีเรื่องของการกติกาเพิ่มคะแนนเหรียญด้วยก็สามารถใช้ได้นะ จะใช้ในผัดแรกหรือจะเอามาใช้กับผัดนี้ใช้ผัด2ก็ได้เหมือนกันนะโอเคจังหวะท้ายก็จบที่ประมาณนี้นะก็จบที่443คะแนนคูณ2ไปที่886นะผมก็จบที่ 1,900 ล้านเนาะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้เนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกันนะบ๊ายบาย